สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นนั่งพานชนะมารปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับ วันนี้พามาชมเป็นเนื้อเงินนะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย สองพันห้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับนั่งพานชนะมารมีตั้งแต่เนื้อทองแดงเนื้อทองฝาบาทเนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ แล้วก็ชุดทองคำชุดทองคำจะเป็นเลขไทยส่วนชุด ปกตินะครับ ก็จะเป็นเลขอาราบิกแบบนี้นะครับจำนวนการสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญหมายเลข สิบเจ็ด ครับองค์นี้ สุดยอดความหายากครับ หมายเลขสองหลักแล้วได้เป็นเนื้อเงินฮะสุดยอดความหายากครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดครับ เลขสวยด้วยนะ เลขสิบเจ็ดนะครับ เลขสิบเจ็ดนี่ครับ เป็นเนื้อเงินสวยๆฮะ เนื้อเงินสวยๆฮะ นี่ครับ สวยงามครับ อ่า โอเคครับนำพระสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สน สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ